Just a minute more of your time. Just a minute more of your time. Just a minute more of your time. Just a minute more of your time.
เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้วครับวันนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับผมวันนี้มี สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับก็คือ gacha costume ของยอนฮีนั่นเองครับเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 22,000 เพชรนะครับแล้วก็ มีที่ฟาร์มอีกซึ่งวันนี้เดี๋ยวฟาร์มก็น่าจะ 30,000 พอดีนะครับผมโอเคก็ก่อนที่ รอฟาร์มอะไรผมก็เริ่มอดใจไม่ไหวแล้วนะครับผมก็เลยอยากมาประเดิมก่อนแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เติมหนักใช้คำว่าอย่างนี้กันหรือว่าสายฟรีเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าจะกดตู้นี้มันก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะว่าอยากจะกดไหมเพราะว่ามันค่อนข้าง ใช้เพชรเยอะมากๆนะครับ จากที่หัวกิวบอกเนี่ยนะครับก็คือไอตอนของแทโอในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยก็คือประมาณ 30,000 กว่าเพชรเลยนะครับผมซึ่งมันก็ดวงด้วยแหละว่าจะได้ skin ไหมเนาะเพราะว่าอัตราการออกเนี่ยก็ค่อนข้างจะ 0.01 นะครับเนาะแต่ว่าต้องบอกว่า อะไรหัวคิวบอกว่ารอบนี้คุ้มเพราะว่า มันได้ตั๋ว gacha แบบมีของดีเยอะมากครับแล้วก็การที่เราได้ skin เนี่ยเราจะได้พวกกรอบอะไรมาด้วยนั่นเองเนาะมันก็เลยค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับผมเพราะงั้นมันก็แล้วแต่ว่าจะกดทุกอันจะกดเพื่อเอาของทุกอันเลยไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ แล้วแต่ ใช้คำว่าแล้วแต่ละกันอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้ากดทุกอันเนี่ยมันก็จะคุ้มกว่ามากตั๋ว gacha เนี้ยมันต้องใช้เพชรประมาณ 10,000 อย่างนี้ใช่ไหมเรากดแค่ 6,000 อย่างเงี้ยครับเราก็ได้มาแล้วเนี่ย 6,000 6,000 6,000 6,000 เนี่ยนะครับผม โอเคงั้นไม่ต้องเป็นการเสียเวลาเรามาดูดวงของเราแล้วกันนะไม่มี10โลอะไรทั้งนั้นอ่ะวันนี้ไม่มี คือมันเป็นเปิด gacha แบบพา special เพราะว่ามันเป็นเปิด skin ว่างั้นก็ได้เอ้ยหรือว่าก่อนที่เราจะไป กดดูตัวอย่าง skill กันก่อนแล้วกันเอ้ยดูรูปก่อนดู art ก่อน นี่คือยอนฮี art ตอนภาคหนึ่งเนาะ อันนี้ของไอดอลบอกว่า อันนี้ Awake ดิอันนี้ Awake ภาคหนึ่งแล้วอันนี้ของตอน Seven Knights อะไรวะเนี่ย Seven Knights อะไรสักอย่างครับจำไม่รู้ แล้วอันนี้ของภาคนี้เนาะ Seven Knights ภาคนี้ครับ หัวม่วง skin บอสนะแล้วก็อันนี้ ไอดอลยังไม่ปลดล็อก โอเค เรามาดูตัวอย่าง skill ก่อนแล้วกันนะครับผม ดูตีธรรมดาก่อน นี่ตีธรรมดา ปุ๊บปุ๊บ นะแล้วก็ skill ล่างนะ
ของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้
โอ้โห ขอดูใหม่ดิ
ที่มาดูคอนเสิร์ต
อือหือ ยิงแบบ
ของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้
โอ้โห
ขอบคุณนะที่มาดูคอนเสิร์ตของฉัน
โอ้ภาพโคตรสวยอะ่ะแล้วก็ดู skill บนนะครับ skill แรงสุด
มาโดดกันเลย
มาโดดกันเลยวู้ฮู้
จะช่วยร้องไปด้วย
อุ้ยเปลี่ยนชุดด้วย โอ้ง เปลี่ยนชุดเป็นสีแดงเอาใหม่ดิ โอ้โหอลังจัดอะ
มาโดดกันเลย มาร้องเพลงให้ดังไปถึงดวงดาวเลยไหม
โอ้ โอ้โห คือพอยอนฮีมี skin อย่างเงี้ยมันทำให้ ยอนฮีจากตัวที่แบบดูง่วงๆอ่ะกลายเป็นดูร่าเริงอ่ะน่ารักดีนะผมชอบนะครับผมเนาะโอเคงั้นเราไปลุยกันเลยแล้วกันมา roll แรก ฟรีจะมาเลยเปล่า นี่เป็นครั้งแรกของเซิร์ฟ global นะที่เปิด gacha เนี่ย gacha skin นะครับแทโอยังไม่มาเลยอ่ะ โอเคไปแล้ว พันแรกครับไป 1,000 เพชรอันแรก มันจะค่อยๆ step up นะแล้วก็ไปหยุดที่ 6,000 อุ้ยได้ตั๋วอันนี้มาอุ้ยค่อนข้างโอเคเนี่ย แล้วก็รอบนี้มีไอ้นี่ครับ gacha ลืมพูดรอบนี้มันมี gacha ตัวละครด้วยนะนี่ gacha ยอนฮีที่มาโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าตัวมันมาใช่ไหมล่ะมันก็มี gacha ให้กดด้วยซึ่งเดี๋ยวผมก็กดแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ยอนฮีผม C5 ละ จะ C6 ละเดี๋ยวอย่าไปกด โอเคไปลุยต่อ 2,000 เพชร 2,000 เพชรมาไหม โอ้ถ้ามาเลยนี่สนุกเลยนะ เพราะว่าหัวกิวบอกว่าใครมาขิง อะไรอะ กิวผมแบบใครขิงนี่แบบ โดนนะโดน <laughs> ก็หยอกเล่นกันนะหยอกเล่นกันแหละ ใครออกก่อนการันตีอย่างเงี้ยโดน <laughs> โอเค เหลืออีกประมาณ 5,000 จะพอป่าวะ น่าจะไม่พอ เพราะเดี๋ยวมันต้อง 6,000 เนี่ย 6,000 โอเค ไม่อีก 6,003 อีก 6,003 ครั้งเนี่ยมันเหลือ3ครั้งเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันก็ค่อยๆลดหลั่นไปเรื่อยๆนะ นี่ไง อย่างนะอย่าง เอาเพชรตรงนี้มาดิได้ยัง แต่ผมได้เพชรมาได้กล่องมาฟาร์มเพิ่มด้วยโอเค ตอนนี้เหมือนว่าจะยังไม่ได้อาจจะต้องรอฟาร์มถึง ช่วงเย็นน่าจะ ได้อีกประมาณ โอ้แต่มันจะครบไหมเนี่ย 16,000 ไม่ใช่ 16,000 12,000 มันได้อยู่แหละได้อยู่โอเคน่าจะได้ โอเคก่อน
ยินดีต้อนรับจ้า
ระหว่างนั้นก็เดี๋ยวมาเปิด ตรงนี้ก่อนแล้วกันกาชาสัตว์เลี้ยง ซึ่งกาชาสัตว์เลี้ยงนี่คือแบบ อันนี้ผมได้มาแล้วยอนจีผม C6 อะครี C6 ไอ้นี่ยังไม่ได้อะอะไรวะ รีเชลเนี่ยเพิ่มอัตราจุดอ่อนเพิ่มปริมาณความเสียหายเนี่ยอันนี้ก็น่าใช้ครับอันนี้เป็น เมลเปโรอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่เนาะซึ่งเพิ่มอัตราปรับใช้ผลแล้วก็เพิ่มอัตราเข้าเป้าเนาะ ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นเล่นแต่สถานะได้เนาะ คล้ายๆครีนะครับแต่ครีมันเพิ่มแค่ผลเข้าเป้า โอเค ก็ประมาณนี้ผมจะเอาตัวประมาณนี้มาอันนี้ก็อันนี้วินดี้ อันนี้เอาไว้ตีบอสนะครับค่อนข้างโอเคอันนี้ก็ดีเหมือนกันคารัมนะ เพิ่มอัตราบล็อกไปเล่นทีมถึกได้นะครับโอเค มา ดูดีได้ไหม
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีนะ เปิดกาชาเราก็ต้องเปิดให้หมดใช่ไหมตั๋วมันให้มา เดี๋ยวไปเปิดยอนฮีด้วย ไม่มาว่ะ โอเค อีกโลดิ ไอ้ตู้นี้คือผม ได้มา2ตัวมั้งเป็น ชื่ออะไรวะเนี่ย ผมได้ยอนจีกับ น้องยูมานะครับ ค่อนข้างโอเคเลย โอเคแล้วก็มี
ขอให้โชคดีนะ
ตู้ธรรมดาอีกโอ้โห30โลไปลุย ลุยโลด โอ้โหเกลืออย่างมาก เห็นไม่มีเสียง ผมไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีทองไม่มีทองแบบไอ้นี่เหรอทองซ่อนอะ ทองซ่อนมีไหม โอ้โหไม่มี มีทองเกลือโอเคแล้วก็มัน อ๋อตั๋วไอ้นั่นยังไม่ได้นี่หว่าได้แต่ตั๋วสัตว์เลี้ยงโอ้โหจบเลย โอเคยันฮี C6 ไหม
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
จะมาไหมก่อนถามเนี่ย ถามอย่างนี้ก่อนว่าจะมาไหม เหมือนจะไม่มานะ โอ้ไม่มา
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
โอ้อันนี้ก็ไม่มาเงียบเลย ผมไม่มีออร่าอะไรเลย
มากแมกนัม
เก่งมากแม็กนัม โอเคก็ <laughs> ก่อนจะรอฟังโอเค เดี๋ยวผมให้ดู ID ผมแล้วกันว่า
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
ตอนนี้ ID ไปถึงไหนละ นะครับตอนนี้มีไค C6 แทโอ C6 ลูดี้ C6 ยอนฮี C5 นะครับเดี๋ยวที่จริงอะผมกะจะเอาก็รออะไรวะรอตู้มันมาเนี่ยแหละก็เลยเดี๋ยวมาเปิดต่อ กับยอนฮีเพื่อจะให้ไป C6 เลย เนาะ เมลคี C2
อยากลองดี
S C2 ไอรีน C2
นายจะต้องมารับใช้
คางุระหาอยู่
คงต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
ทำ C2 อยู่แล้วก็ลิน
ฉันคือตัวแทนของลิขิตจาก
ใครไอโคเดลโลน ยังมีประมาณนี้ครับวานเนซ่านี่เพิ่งได้มาปั้น
แม้เวลาจะเปลี่ยนไปฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คือ ผมอะเพิ่งได้วานเนซ่ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะครับ เพราะว่า จะว่าไงดีแล้วไม่ได้จาก gacha ด้วยนะได้จากตู้อะไรวะตู้หมากรุกอะ เพราะว่าวานเนซ่ามันต้องใช้ครับ เนี่ยมัน คือผมเล่นมาเกมนี้ประมาณก็ตั้งแต่เกมเปิดอะคือเพิ่งจะได้สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ได้จากการเปิดกระดานหมากรุกด้วย ไม่รู้ rate อะไรก็ไม่มีออกมาให้เลยนะครับก็เลย ต้องกดไว้สักตัวเพราะว่าโดนหัวกิวตวาดมานะครับว่ามึงต้องหาสักตัวไว้ละ เพราะว่ามันอย่างว่าครับมันช่วยลดพลังป้องกันเพิ่ม cooldown skill นะครับทำ CC อะไรเนี่ยค่อนข้างโอเค แล้วก็เพลตัน
จากความ
นะครับ
เป็นไง
บิสกิต
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่ง
ยังมีประมาณนี้เอลิเชีย
หอกแห่งดวงดาวจะ
เซอิน C6 ลีน่า C6
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
เอมิเลียเดี๋ยว C6 อะเดี๋ยวรอตี
ไม่มีวันเสื่อมสลาย
guild war เอาแต้ม guild war ไป up เดี๋ยวเอา C6 อะนะครับ C6 ค่อนข้างโอเคนะสำหรับ เอมิเลียนะครับเนี่ยเปลี่ยน HP ฝ่ายตรงข้ามเป็น 55% คล้ายๆโคเอ้ยไม่ใช่คล้ายๆเพลตันนะ แบบบังคับเปลี่ยนนะครับผม แต่อันนี้มันจะเพิ่มผลเปลี่ยน HP เนาะ ก็แปลว่าอาจจะมีอัตราที่ไม่เปลี่ยน เนี่ยถ้าเพลตันมันจะเปลี่ยนไปเลย
ขอให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
เนี่ยอัตรา หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ น่าจะคล้ายๆน่าจะเหมือนกันแหละ โอเคเบลิก้าลูลี่ปัส
แสงจันทร์ทมิฬ
อยู่ในกำมือข้า
คาว นี่หา C6 อยู่นะจะลง อะไรไฮด้า15เนี่ย เอสปาด้าเนี่ยครับมีประมาณนี้
ขอให้ ไปสู่สุคติ
อ๋อมีโฮ
ขวางข้าไม่ได้
สู้กับคน
อย่างประมาณนี้แหละ
ต้องเปลี่ยนไอเทมแล้วสินะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวไอ้พวก
มัวลังเลอะไร
ตัวธรรมดาแล้วนะครับ
น้อย
เนาะ นี่ก็ปั้น ที่จริงอ่ะ
มีคนเก่งๆเพิ่มไหม
มันควรจะดาวแดงทุกตัวแล้วนะแต่ผม เผอิญแบบดื้อเอาตัวนู้นมาปั้น
ข้าจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป
คือยังไงเอามาผสมผสมผสมแล้วก็ผสม
เริ่มออกล่า
ประมาณนั้น
มีตรงไหนให้ฉันช่วยไหม
โอเค สักครู่หนึ่งนะผม
อะไรอยู่เหรอคะ
คือเห็นว่ามันมีเหมือนแพ็คอะไรสักอย่าง นี่อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวนิดนึงแล้วกัน อุ้ยอยู่ดีก็มีอะไรเข้ามาเนี่ยโอ้
อย่าลืม อย่าลืมเช็คอายุ มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
แหมอยู่ดีก็ มีของฟรีเข้ากระเป๋าโอเคไปลุย
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
มาส่งนะ
<laughs> ของฟรีเข้ากระเป๋า โคตรตอนเลยโอเค
สวัสดี
อันนี้เปิดอีก10โลซึ่งผมหาโค้ดอยู่นะครับ แต่ว่าเอาไงดี เดี๋ยวกูไป ยอนฮีดีวะยอนฮีแล้วกันเนาะไปยอนฮี10โลครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
หวังว่าจะออก มันการันตีอ่ะ โอ้ไม่ทองซ่อนด้วย
กล้าลองดีกับข้างั้นเหรอ
เฮ้ยมีโอ้โหยังไงก็มาปะ
ปีศาจตัวสุดท้ายที่
<laughs> ก็โอเคก็โอเค ที่ออกก็โอเคเพราะว่า จะว่ายังไงดี คือ จะได้ไอ้นี่ไงเอ้ยได้คังกุระมาก็ดีนะเพราะว่าผมได้ใช้ผมได้ใช้ เพราะว่ายังไม่ C2 เลย C2 มัน จะฮิวเลื่อนให้ด้วยครับเนาะประมาณ 65% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับเนาะของน้องนะครับก็ เพิ่มเลือดเยอะอยู่ นะครับบอกเลยว่าเพิ่มเลือดเยอะจะทำให้ทีมผมได้แบบ เก่งมากขึ้นด้วยนะ ก็โอเคใครว่าไม่โอเคฮะอย่าปะตับโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอตอนผมเก็บเพชรได้อีกประมาณ 12,000 นะครับก็ เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบนึงแล้วกันเนาะอย่ารอเก็บเพชรให้ได้ 12,000 ก่อนแล้วกันเอาละฮะก็ในที่สุดเพชรก็เก็บมาเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่า คือพอดีผม อันนี้มัน 6,000 สุดท้ายแล้วพอดี ก่อนนี้เผลอไปเปิด แล้วลืมอัดลืมไปว่ากูต้องอัดคลิปด้วย <laughs> ลืมไปว่าไอ้นี่นะครับไอตัว40นี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าตอนแรกมันเหลือ2อันนะครับนะอันนี้ก็ 6,000 สุดท้ายแล้ว ก็ ไอตอนแรกที่เราเจอกันตอนที่ผมถ่ายเนาะเมื่อคืนมันก็คือตอนเช้า นะครับตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับก็คือฟาร์ม อะไร กว่าจะได้ <laughs> ก็แลกไปค่อนข้างเยอะมากนะครับผมกับ ไอ้กุญแจอะไรพวกนั้นเนาะฟาร์มนั่งฟาร์มปล่อยยาวอยู่โอเคก็มาดูกันนะครับผม มาแล้ว skin ยอนฮ
บทเพลงขอีงฉัน
ไอดอล
จะส่งข้าหมู่ดาวไปหาเธอ
อ๋อมัน
<laughs> มาโดดกันเลย
โอ้โหเอฟเฟกต์
มาร้องเพลงให้ดังไปถึงดวงดาวเลยไหม คอนเสิร์ตสนุกชะมัดเลย
เรียบร้อยครับเอฟเฟกต์มาเลยเป็นที่เรียบร้อยโอ้ย เราก็ตั้งกรอบโชว์เลยดิตั้งกรอบโชว์เลยครับอยู่ไหนวะ นี่แล้วก็รูปยอนฮี ไอดอลนี่ขยับได้ด้วยนะโอ้โห ถือว่าคุ้มค่าคุ้มกับเพชรที่เสียไปนะครับ นี่ เป็นไงนี่ขยับแล้วโอ้โหสุดยอด นะ แล้วก็
ตัวร่างความยุติธรรม
เดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ก่อน คือตอนที่เรา เดี๋ยวผมหาเพื่อนสักคนแล้วกันคือตอนที่เรา
ยุติธรรม
มันเปลี่ยน skin ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้ โอ้ยนั่งหาอยู่
ฉันจะส่งข้าหมู่ดาวไปหาเธอ
เรียบร้อย มายอนฮีมาเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอด
บทเพลง
skill เปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อย
ข้าหมู่ดาวไปหาเธอ
เดี๋ยวลองเอาไปเล่น เวลาเล่นทีมแล้วกันโอเคเอาทีมนี้มาเล่น
ขอให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
บทเพลงของฉัน จะส่งข้าหมู่ดาวไปหาเธอ
แล้วเราสามารถกดค้างได้นะ รู้สึกว่านี่ แล้วเราก็ปล่อยกดอีกทีนี่เปลี่ยนสีได้นะแต่เปลี่ยนได้แค่ตรงนี้นะแต่ว่าพอเราเข้าเกมไปเนี่ยก็จะ กลับมาเป็นสีเดิมแล้วนะครับเนาะลองดู ผมลืมจัด skill ปะ เหมือนจะลืมนะ อ๋อกดแล้วโอเค
จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร
อันนี้ก็ ขออนุญาต
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
อย่าให้ยอนฮีได้ตีหน่อย
แห่ง
ปีศาจ
ยอนฮีกูจะได้ตีไหมเนี่ย
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
สงสัยตีคนนี้ไม่ได้อาจจะต้องตีคนอื่นเอาเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ เนาะเดี๋ยว ลองใช้เนี่ยแหละเริ่มด้วยยอนฮีเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเอาแบบ ไปดู skill ไงดู skill ไป เน้น skill นะ เน้นย้ำว่า skill <laughs> อย่าดูกันครับ น่าจะได้เปิดโหเปิดทีหลัง เวรกรรมละ
ล่าสีขาว
อย่าติดหิน
เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเราช่วยร้องไปด้วยกันใช่ไหม
สวย โอ้โห
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ได้อยู่ อย่าติดช็อตด้วย
ไปซะพลังแห่งอัศนี
นั่นไงอย่าติดช็อตกูไม่ได้ออก skill เลย เอาทีมหลักที่ผมมาเล่นเอามาละ
จงลืมตา
ติดนู่นติดนี่บ่อยจังวะ
ล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้วแสงสว่างทั้งปวง เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
มายอนฮีเปิดด้วยล่างนะครับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชมห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ที่จริงคนเปิดด้วยบนแหละแต่อันนี้ผมให้ดู skill นี่โอ้โห ค่อนข้างโอเคนะ ชิบหายยอนฮีกูตาย นั่นไง
แย่แล้ว
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมสำหรับเอามาเล่นนะเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับยอนฮีนะครับเนาะซึ่งยอนฮีเนี่ย ก็เอาไปเล่นได้หลากหลายคอนเทนต์นะครับ Guild War
จะส่งข้าหมู่ดาวไปหาเธอ
ไปลงผจญภัยก็ได้ไปลงหอคอยก็ได้นะครับเนาะเป็นตัวที่ค่อนข้างออราวมากๆเนาะ PVP ก็ยังได้นะครับแต่ว่า PVP เนี่ยอาจจะต้องหาแหวนดีๆหน่อยนะครับผมเนาะเพราะว่า มัน อะไรอ่ะ คือด้วย ศัตรูที่มันตีเป็นครั้งๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็โล่ครั้งเนี่ยมันก็วอยชิลมันแป๊บเดียวหมดนะครับผมเนาะเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะต้องหา อะไรมาเสริมนิดนึงเนาะสำหรับยอนฮีนะครับแต่ว่าถือว่าโอเคนะเนี่ย เป็นไงโอ้โห โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปละแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย